เอาหัวจะออกก็หัวหรือหัวหรือ
ถ้ามันออกมาแล้วมีคนช่วยมันกับแป๊บเดียวมันก็ไม่นาน
เฟี้ยงจับซะเลยวะ
มันเลีย
อุ้ยแม่ออกแล้วอะ
อ้ายออกแล้ว
ตายตีนหมา
แหม ตีนหมาด้วยนะ
อืมกูก็ไหล โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอานี้เก็บก่อนแม่
อ้า ย
แม่ต้องเช็ดมันไหมน่ะ
ออกแล้ว
เนี่ยดูดิ
มันออกไม่เป็นด้วยดูหน้ามันดิ
เอาเด้งดิ
เอาเบงอืด เร็วๆฟี่เอาลูกมึงก็คาอื
เบียร์ออกดิอุ้ย
ด เอาโอ้ยมันจะลุกเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่
เฮ้ยพี่ แม่เนี่ยเออมันจะลุกให้ลูกมันล่วง
ย อ้าย อุ้ยไปไหนอีกอ่ะ
เอาแม่ ลูกพาตูดอยู่เลย
เอ้าไม่ดึงละ ดึงสิ
แต่มันมันหนีอ่ะ
อ่าลูกค้าตูดมันไม่ดึงให้เนาะดึงสิ
จ้า
อู้ด่ะค้าตูดดึงเลย
อาจารย์ตูน
เมื่อกี้แม่นั่นดึงมันไปเลยถือถุงเลยนั่นนะใส่ถุงเลยนั่นก็ ถุงพลาสติกอะ เองเนี่ยเห็นป่ะมันหนีเนี่ยถ้ามันกลัวนะ ตายตาท้องเลย
ถ้าสายมันไม่ออก
ดึงเลยแล้วต้องช่วยมันออกโผล่มาขนาดนั้นก็ต้องดึง
ถ้าสาย
ให้มันเห็นเออให้มันเห็นแสงก่อน
ตายหมดอ่ะ เออดึงให้แม่มันเลียแก